ครับเนื่องในวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลกนะครับโดยประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมี เรียกว่ามีกิจกรรมแคมเปญที่หลากหลายเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการทำงานด้านเด็กนะถ้าใครติดตามงานเกี่ยวกับเรื่องแรงงานเด็ก ถ้าโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครก็จะมีองค์กรเช่น แอล พี เอ็น นะครับทาง ในองค์กรก็อาจจะมีส่วนร่วมกับภาค เรียกว่าอุตสาหกรรมนะฮะการประกอบการก็มีกิจกรรมแคมเปญกันเกิดขึ้น ซึ่งเนื้อหาหลักๆเองเนี่ยเราก็คิดว่าเด็กที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ที่เป็นเป็นแรงงานเด็กก็จะเป็นแรงงานข้ามชาติที่มาทดแทน ดังนั้นนะครับเนื่องในวันนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทาง ผู้ใหญ่ นะครับหรือผู้ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับปัญหานี้เนี่ยนะครับก็ให้เกิดความตระหนัก โดยเนื้อหาสำคัญก็คือว่าทำไงให้เด็ก ที่อยู่ในช่วงของการพัฒนาการการเรียนรู้เนี่ยนะครับอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีก็น่าจะอยู่ที่ห้องเรียน นะ ถ้าแรงงานที่เป็นเด็กข้ามชาติเองนะครับที่อาจจะติดตามพ่อแม่มาหรือว่า เกิดในประเทศไทยถ้าเขาอยู่ในช่วงที่วัยเรียน เนื่องจากประเทศไทยก็ให้โอกาสในการเรียนหนังสือในระบบ โรงเรียนของรัฐบาลมีแนวบัตรที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทาง ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็ตามหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องพยายามที่ส่งเสริมแล้วก็ มีบทบาทเชิงรุกให้ความสำคัญด้านนี้เนื่องจากว่าประเทศไทยเองก็โดนที่เรียกว่ารายงาน report จากทางสหรัฐอเมริกาซึ่งเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่า มีแรงงานเด็กในอุตสาหกรรมของกุ้งการส่งออกต่างๆนะครับ หรือในกรณีที่เด็กถูกบังคับใช้แรงงานเยี่ยงทาสในอุตสาหกรรมที่เป็น อุตสาหกรรมต่อเนื่องจากประมงก็ตาม ประเด็นนี้เราอยากจะให้ทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องหรือองค์กรภาคเอกชนหรือองค์กรพัฒนาเอกชนเองนะครับมีส่วนร่วม การแก้ไขปัญหาแรงงานเด็ก ประกอบกับหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่บริการด้านการศึกษา ก็ให้มีความสนใจตรงนี้มากขึ้นทำงานเชิงรุก เด็กที่ อยู่ในชุมชนเด็กอยู่ข้างโรงงานต่างๆก็ควรที่จะให้ส่งเสริมให้เด็กได้เกิดความรู้หรือสร้างความเข้าใจกับชุมชนว่าเด็กควรที่อยู่ในห้องเรียนการศึกษาน่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการ ป้องกันการใช้แรงงานเด็ก และความเข้าใจที่ดีมีทัศนคติเชิงบวกของผู้ใหญ่ก็จะมีส่วนช่วยในการที่ไม่เลือกปฏิบัติต่อเด็ก ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะแรงงานที่เป็นเด็กข้ามชาติเท่านั้นเด็กไทยบางส่วนก็ขาดโอกาสอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเปราะบางและกลุ่มชายขอบเช่นกันก็ คิดว่าความสำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าทำไงจะมีการให้เด็กเนี่ยได้รับการพัฒนาการที่ดีได้รับการปกป้องคุ้มครองที่ดีได้รับการปฏิบัติที่ดี ได้รับการส่งเสริมโอกาสแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น เด็กที่มีคุณภาพในอนาคตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตต่อไป
ไอ แอล โอ ก็ผลักดันร่วมกับ คือทุกภาคส่วนมันเหมือนที่ ที่เป็นมาตลอดอะคือทั้งภาครัฐภาคประชาสังคม เด็กเองนะคะตัวตัวเด็กเองแล้วก็ ในแต่ละประเทศหลายๆประเทศทั่วโลกตอนนี้ ก็อย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศแล้วที่เป็น สมาลงนามให้สัตยาบันอนุสัญญาฉบับนี้นะคะใน สิบสาม ปีที่ผ่านมาแล้วก็ในเกือบ หลาย ครึ่งเกือบร้อยประเทศเนี่ยค่ะมีแผนปฏิบัติการระดับชาตินะคะมีกรรมการระดับชาติมีมีการทำงานเรื่องนี้อย่างเป็นระบบ เพราะฉะนั้นต้องถือว่าใน สิบสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยอนุสัญญาฉบับนี้ก็เป็นพื้นเป็นเครื่องมือแล้วก็เป็นกรอบที่สำคัญที่ทำให้รัฐภาคีของ ไอ แอล โอ เนี่ย ทำงานแก้ปัญหาแรงงานเด็กอย่างเป็นระบบมีทั้งกฎหมายใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็มีอย่างที่เรียนทั้งกรรมการแล้วก็ทั้งงบประมาณแผนงานต่างๆมีการติดตาม ปัญหาแรงงานเด็กแล้วก็เห็นชัดเจนว่ามีปัญหาแรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายนี่ลดลงทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทวีปอเมริกาใต้เนี่ยมีการลดลงอย่างอย่างชัดเจนมากนะคะแล้วก็ทวีปเอเชียนี่ก็ลดลงพอสมควรแต่ว่าก็ยังเป็นประชากรจำนวนเยอะก็ยังมีปัญหาเยอะอยู่นะคะแต่ว่า แนวทางของการลดทิศทางของการลดลงของปัญหาก็ ในรอบ สิบสาม ปีแล้วถ้ามองไปแล้ว ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีแนวโน้มที่ลดลงไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ ปีนี้ภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ แสดงบทบาทนะคะแล้วก็เจตนารมณ์ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้กับพันธมิตรเพราะฉะนั้นนี่ก็นับว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีที่ องค์กรหนึ่งสถาบันหลักหนึ่งที่มี อะไรคะมีความมีทั้ง กำลังแล้วก็มีทั้งผลประโยชน์แล้วก็มีทั้งความรับผิดชอบที่ทำให้อุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารทะเลเนี่ยปลอดแรงงานเด็กนะคะนะ ลุกขึ้นมาเป็นเจ้าภาพร่วมกับ หน่วยงาน ต่างๆเช่นทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ กรมประมงกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานองค์กรนายจ้างองค์กรภาคประชาสังคมร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ แล้วก็รวมทั้ง มีการ พิธีเชิงสัญลักษณ์ในการประกาศเจตนารมณ์รวมทั้งการให้ อะไรคะให้จัดบริจาคชุดนักเรียนให้นักเรียนที่เป็นลูกของแรงงานต่างด้าวนี่เนาะในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครที่ว่ามันเป็น ถึงจะเป็นงานที่เหมือนกับขนาดไม่ใหญ่มากแต่ว่าความ ลึกทางเชิงสัญลักษณ์แล้วก็เชิงเนื้อหาของงานเนี่ยนับว่าก็เป็น เหมาะสมกับ ที่ มีภาคธุรกิจและภาคราชการและก็ภาคประชาสังคมเข้ามา ร่วมกันจัดงานในวันนี้ค่ะ